สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Miss Seed Anna Happy Lady ค่ะ วันนี้เอ็นพาเพื่อนๆมาแถวๆแยกอโศกนะคะ มาทำธุระค่ะ มาตรวจสุขภาพสายตาของคุณสามีค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มีเมนูพิเศษค่ะ โดยคุณสามีฝรั่งนะคะ คุณจิโนจะมาพาเพื่อนๆทำเมนูพิเศษค่ะ เมนูโปรดของที่บ้านเราค่ะ คือเมนูพิซซ่าค่ะ เป็นพิซซ่า homemade by คุณจิโนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ We will be making homemade pizza the easy way, the lazy man's way. We bought some pizza dough at the grocery store. We will be using the pizza dough. We have store-bought tomato sauce, a little olive oil, olives,
Yeah.
mozzarella cheese, already grated, chopped garlic, sliced onion, we have bell pepper, We may or may not use fresh tomatoes. And we have the meats. We have, uh, okay, I'm gonna add a little thyme leaf. Also a pinch of oregano.
ออริกาโน่นะคะ ใส่ thyme leaf นะคะ thyme leaf นิดนึง แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ
Tiny bit of olive oil.
แล้วก็ olive oil นะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ
Just tiny bit.
น้ำมันมะกอก คือจากที่พิซซ่าซอสอะค่ะ มีมาแล้ว แล้วเราก็มาปรุงเพิ่มให้เป็นรส สดๆ นะ คะ
We will add a little garlic.
แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมสับนิดหน่อยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ให้รสจัดจ้านนะคะ
Stir it up.
แล้วก็ผสมกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อ่า อ่าพิซซ่าซอสแล้วค่ะ พิซซ่าซอสนะคะ ตอนนี้ก็รอสำหรับทำพิซซ่าแล้วค่ะ พิซซ่าซอสแล้วก็หน้าพิซซ่าพร้อมแล้วค่ะ
Okay, I will start to uh, make my pizza. I will place the pizza dough on this oven. But before I do, I think I'm gonna put a little olive oil coating on the pan. Just a little bit, just a bit, just a little bit of olive oil. Place it on the pan. And I will put the, the sauce on.
ใส่ซอสพิซซ่านะคะ หลังจากที่ถาดพิซซ่าเราทาด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ ทาน้ำมันมะกอกก่อนแล้วเราก็ทาด้วยซอสพิซซ่าค่ะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ โรยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ใช้ทั้งแพ็คเลยนะคะ ทั้งแพ็คอยู่ที่ ห้ามิลลิกรัม
Don't want to be cheap.
คือไม่ต้องขี้เหนียวนะคะ เราทำทานเองค่ะ อยู่ที่สามร้อย อยู่ที่ อยู่ที่ อ๋อ เกือบสองขีดค่ะ
Okay. Done that. You know there.
ก็เริ่มแต่งหน้านะคะ หอมใหญ่ค่ะ โอเนียน
This is gonna be a vegetarian pizza, this one here. Okay.
อันนี้จะเป็น vegetarian pizza นะคะ จะเป็นพิซซ่าผักค่ะ
In a little olive.
อันนี้ อันนี้ this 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 pizza for Ann นะคะ and eat vegetarian
Mm-hmm.
เราหามะกอกดำไม่ได้นะคะ ก็เลยใช้มะกอกเขียวค่ะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีอ่า black olive be better right?
Black olive is definitely better.
But but we cannot find in this area.
This, this is the first time I'm using green olives.
ครั้งแรกที่เราใช้อ่ามะกอกเขียวนะคะ เพราะว่าเราอยู่ชานเมืองตรงนี้เราหาไม่ได้ค่ะมะกอกดำ
Okay, let's put on some uh, bell pepper to finish the vegetarian pizza.
นี่ก็ใส่อ่าพริก pepper แล้วนะคะ bell pepper เป็น vegetarian pizza A lot of color เลย
You will.
Red and green นิดๆ I like colorful. พิซซ่าบ้านเราจะทานกันบ่อยนะคะ แต่ก็จะสั่งเขาบ้างนานๆจะทำเอทีเองทีค่ะ แต่ถ้าทำแล้วก็จะเครื่องแน่นค่ะ If we make pizza we a lot of <laughs> a lot of topping.
Okay, that's our vegetarian pizza,
โอเค <laughs> พิซซ่าหน้าผักนะคะ
home style. <laughs>
โอเคค่ะ เราเริ่มทำสะอาดถาดที่สองนะคะ ถาดที่สองอันนี้จะเป็นหน้าที่มีเนื้อสัตว์แล้วค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ เกือบสอง เกือบสองร้อยกรัมอะค่ะ มีเท่าไหร่ใส่ไปหมดเลยนะคะ ยิ่งใส่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยค่ะ ทำเองไม่ต้องห่วงเครื่อง อันนี้เราซื้อที่เขาขูดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่นระยะเวลาค่ะ ทำแบบ Homemade Pizza ทำเองทานเอง อร่อยเอง เวอร์จิเนียแฮมนะคะ hundred กรัมไรอ๋อ เอา two hundred กรัมดิ
Well, it was up to a hundred gram. Now it's like maybe fifty. We'll break it up.
แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ร้อยกรัม สองร้อยกรัม เอา whatever you like but I think this we order two hundred กรัม
We did, but I haven't eaten it. Okay.
French salami French salami นะคะ คือข้อดีที่เราทำพิซซ่าเองอะ เราได้ทานสิ่งที่เราชอบอะค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปค่ะ Whatever we want we like we add <laughs>
<laughs> Right.
คือจะถามราคาเท่าไหร่ตอบไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเราทำทานกันเองค่ะ
Whatever we have.
Uh, cannot ask price because we are quality คือเราทานกันเองเราใส่ใส่ใส่ไปค่ะ ใส่ที่เราชอบ ทานให้เต็มที่ทานให้ให้อร่อยอะค่ะ
Okay.
หอมใหญ่ค่ะ Onion ตามชอบนะคะ
Okay, let's put some olives on here.
Green olive ค่ะ มะกอกสีเขียวนะคะ If you have black olive ก็ use black olive นะคะ อันนี้เราไม่มี black olive ค่ะ Bell pepper ใส่พริกนะคะ พริกสามสีค่ะ
It's p- piled up, huh?
อยู่ที่ไฟประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะคะ เวลาก็ประมาณ จริงๆเราตั้งไว้ครึ่งชั่วโมง แต่จริงๆเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะ นิดเดียว
Okay, making some homemade salad dressing. A little bit of salt.
เกลือนะคะ
Okay.
เกลือนิดหน่อยนะคะ ไว้ก่อน Black pepper
Say some black pepper.
แต่ถ้ามีเพื่อนๆไม่ใช่พริกไทยป่นจะเป็นพริกไทยเม็ดพริกไทยที่เป็นแบบ อ่า หยาบกว่านี้ก็ดีนะคะ แต่ว่าอันนี้เราหาไม่ได้ค่ะ บ้านเราหมดพอดีเลยเลยใช้พริกไทยป่นนะคะ
That looks about right. <laughs>
แต่ว่ามีพริกไทยแบบอื่นใช้ได้ค่ะ
We put three spoons of uh, olive oil.
สามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ
I'll make it four spoons.
อ่ะสี่ค่ะ สี่ สี่ อ่ะสี่นะคะ
Okay, four spoons of olive oil.
สี่นะคะ อันนี้
And, and I'm gonna use two,
อันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วแต่ชอบ เพียงแต่ว่าให้รู้ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
two spoons.
แล้วก็ อ่า vinegar ค่ะ อันนี้เราใช้ vinegar from rice vinegar ไร
Now this is apple cider vinegar. I couldn't find any. Uh...
อันนี้ใช้ของ rice vinegar หรือ
Here you go.
use red wine vinegar ปฏิบัติไป use rice vinegar นะ
Yeah, usually red wine, but today I'm gonna use what I have.
ค่ะ
And I'm gonna put
หรือเราใช้ red wine มันก็แต่ที่นี่เรามี
two spoons of vinegar.
มีอะไรเราก็ใช้ vinegar นะคะ
Okay.
สองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ ให้เข้ากันให้ดี แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ Italian dressing
No, my dressing. <laughs>
<laughs> เอาเหรอนะ
I guess I'm Italian, so it's Italian dressing.
Italian dressing ค่ะ แต่ว่าคุณดิโนสไตล์นะคะ ง่ายๆค่ะ
You know, I like a lot of pepper.
อันนี้ก็ใส่ pepper เยอะค่ะ โอเคค่ะ
Okay.
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ คลิปนี้แอนชวนเพื่อนๆทำพิซซ่าค่ะ ทานกันง่ายๆในครอบครัวนะคะ ลูกๆกลับมาถึงบ้านกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำให้ลูกๆทานดูนะคะ บางครั้งเราสั่งจากข้างนอกมา ก็ยังไม่อร่อยเท่าที่เราทำเองค่ะ เราทำเอง เราชอบอะไรเราใส่ไปค่ะ แต่ว่าถ้าที่ร้านบางครั้งเขาไม่ได้ใส่หน้าให้เยอะอย่างที่เราต้องการไงคะ ชีสอาจจะไม่ดั่งใจ ถึงราคาที่เราทำเองอาจจะพอๆกับที่เราซื้อมา แต่ก็อร่อยค่ะ แล้วก็ภูมิใจนะคะ ยังไงวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอบพระคุณค่ะ